สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อ๋อ นี่เจอละ เข้าเซ
ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้ออกประกาศเรื่องการกำหนดเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ลงวันที่ 17 สิงหาคม 2553 โดยให้มีเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั้งหมดจำนวน 42 เขต สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 หรือมีอักษรย่อว่า สพม 19 คืออีกหนึ่งที่ได้รับการจัดตั้งขึ้นตามประกาศดังกล่าว โดยกำหนดเขตพื้นที่รับผิดชอบ 2 จังหวัด ประกอบด้วยจังหวัดเลย และจังหวัดหนองบัวลำภู มีที่ตั้งอาคารสำนักงานอยู่เลขที่ 99/1 ถนนเลยด่านซ้าย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย และมีศูนย์ประสานงาน สพม 19 ประจำจังหวัดหนองบัวลำภู อยู่ที่อาคารอนาลโย ศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำภู มีโรงเรียนที่อยู่ในความรับผิดชอบทั้งหมด 52 โรงเรียน แบ่งเป็นจังหวัดเลย 31 โรงเรียน จังหวัดหนองบัวลำภู 21 โรงเรียน แบ่งการบริหารจัดการออกเป็นสหวิทยาเขต จำนวน 5 สหวิทยาเขต ปัจจุบันสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 อยู่ภายใต้การบริหารการจัดการศึกษาอย่างมืออาชีพ ของดร.อดิศักดิ์ มุ่งชู ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 พร้อมด้วยทีมผู้บริหารอีก 3 ท่านคือ ดร.ประสงค์ เอี่ยมเวียง นายไพโรจน์ พรหมสอน นายณัฐพล ดวงเท้าเศษ และพลังที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพของบุคลากรทางการศึกษา จากทุกกลุ่มงานที่จะช่วยกันขับเคลื่อนการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 ให้เป็นไปตามเป้าประสงค์คือ 1. ให้ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ สู่มาตรฐานระดับสากล 2. ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ สู่มาตรฐานบนพื้นฐานความเป็นไทย 3. ผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเสมอภาคและทั่วถึง 4. ครูและบุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพ และ 5. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีระบบบริหารจัดการ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปีพุทธศักราช 2562 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 19 จะเป็นองค์กรขับเคลื่อนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้วยนวัตกรรมที่หลากหลาย สู่คุณภาพและมาตรฐานระดับสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ด้วย 4 กลยุทธ์ที่กำหนดไว้คือ 1. ยกระดับคุณภาพผู้เรียนสู่มาตรฐานระดับสากล 2. เพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้เสมอภาคและทั่วถึง 3. พัฒนาครูและบุคลากรให้มีมาตรฐานวิชาชีพ 4. เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โดยกำหนดจุดเน้นการดำเนินงานและตัวชี้วัดความสำเร็จไว้อย่างชัดเจน 3 จุดเน้นคือ 1. จุดเน้นด้านผู้เรียน 2. จุดเน้นด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา และ 3. จุดเน้นด้านบริหารจัดการ
สวัสดีครับ กับผมดร.อดิศักดิ์ มุ่งจู ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 จังหวัดเลย จังหวัดหนองบัวลำภู ครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของพวกเรา ใช้หลักการการมีส่วนร่วม และก็หาค่านิยมร่วมกันที่ว่า รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่ รู้คน คณะทีมพวกเราทุกๆคน ต้องรู้จักเพื่อนพ้องน้องพี่ในสำนักงานเขตด้วยกัน รู้จักท่านผู้บริหาร รู้จักคุณครูอาจารย์ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อเป็นเครือข่าย ในการสร้างงาน รู้งานต้องรู้จักวิเคราะห์สร้างสรรค์งานของตนเองในหน้าที่ เพื่อให้เป็นการบริการเป็นหน้าที่ เพราะฉะนั้นสรุปผมว่ารู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่ของพวกเรา จาก บริบทของพวกเราจากค่านิยมหลักของพวกเรานำไปสู่การบริหารที่มีการเปลี่ยนแปลง เรามีความเชื่อว่าต้องเปลี่ยนกระบวนการ กระบวนการเปลี่ยนผลลัพธ์ย่อมเปลี่ยน เพราะฉะนั้นทุกคนในองค์กรของพวกเราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง รู้คนรู้งานบริการเป็นหน้าที่ เปลี่ยนวิธีการทำงาน เปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยน process เพื่อที่จะได้ output outcome ที่เปลี่ยนไปด้วยครับ
จากความมุ่งมั่นทุ่มเทของพวกเรา ชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 ที่ได้ช่วยกันขับเคลื่อน การบริหาร และการบริการให้เป็นเลิศ ตามค่านิยมหลักขององค์กรที่ว่า รู้คน รู้งาน บริการเป็นหน้าที่ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จเกิด Best Practice หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 มากมาย ดังนี้ โครงการลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ 11 โรงเรียน ทวีศึกษา 3 โรงเรียน ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร 4 โรงเรียน
However, there are the way to make situation easier. And now I would like to do introduce your the best way to practice making.
สเต็มศึกษา 3 โรงเรียน โรงเรียนสุจริต 2 โรงเรียน โรงเรียนวิถีพุทธ 2 โรงเรียน โรงเรียนประชารัฐ 2 โรงเรียน การจัดการศึกษาตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4 โรงเรียน โรงเรียนสีขาว 3 โรงเรียน โรงเรียนในฝัน 4 โรงเรียน โรงเรียนมาตรฐานสากล 2 โรงเรียน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 2 โรงเรียน ระบบประกันคุณภาพภายใน 2 โรงเรียน โรงเรียนดีประจำตำบล 2 โรงเรียน ศูนย์แนะแนว 2 โรงเรียน อ่านคล่อง เขียนคล่อง 5 โรงเรียน และห้องเรียนในศตวรรษที่ 21 1 โรงเรียน อีกทั้งปรากฏผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ กับผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้สอน และบุคลากรทางการศึกษา จนเป็นที่ยอมรับ และได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 19 อีกมากมาย
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 19 มุ่งมั่นพัฒนา
มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน
เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย
จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ